กานต์วิภากรปรี๊ดแตกทันที หลังถูกไล่ให้ไปเปิดเพจของตัวเอง พร้อมลั่นแรงอย่ามาก้าวก่าย ตนมีสิทธิ์ทุกอย่างที่เป็นของครอบครัว จับตามองกันด่วนด่วนกลิ่นดราม่าครั้งใหญ่ลอยมาอีกครั้ง เมื่อกานต์วิภากรสุขพิมาย ภรรยาของร็อกสตาร์ชื่อดังเสกโลโซหรือเสกสรรสุขพิมายได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวระบายความในใจ หลังแฟนคลับของเสกโลโซไล่ให้เธอไปเปิดเพจของตัวเองเจ้าตัวลั่นแรง การมีสิทธิ์ทุกอย่างที่เป็นของครอบครัว มีสิทธิ์อะไรมาก้าวก่าย กานต์วิภากรปรี๊ดแตกทันที ล่าสุดทางด้านกานต์วิภากรได้ออกมาโพสต์ข้อความระบายความในใจ ผ่านทางเฟซบุ๊กเพจ SEK Loso หลังเธอโดนไล่ให้ไปเปิดเพจของตนเอง โดยเธอร่ายยาวว่า อยากจะให้เข้าใจกันให้มากกว่านี้ คือเรื่องเฟซไม่ต้องมาพูดให้เปิดเพจตัวเองนะคะ มันทำให้การรู้สึกว่าก้าวก่ายสิทธิ์ของการ แล้วทำไมการจะเล่นไม่ได้การมีสิทธิ์ทุกอย่างที่เป็นของครอบครัวการ และการต้องทำหน้าที่เยอะแยะในเพจ และไม่ต้องมาพูดว่าเดี๋ยวผมไปติดตามขอโทษค่ะ คุณไม่ได้รู้จักตัวตนของการจริงๆเลย และก็ไม่มีวันที่จะได้รู้และการก็ไม่ได้ต้องการยอดติดตามอะไรเลย เพราะแต่นี้ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจะติดตามจากไหน ถ้าไม่ชอบพวกคุณก็เลิกติดตามไปเองสิ เกี่ยวไรกับการ พวกคุณต่างหากที่ถือสิทธิ์อะไรมาไล่การ ทั้งความเหมาะสมคือตรงกันข้าม หวังว่าคงเข้าใจอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เข้าใจซะใหม่อย่ารุกล้ำกัน พอการพูดแบบนี้ก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลองคิดสลับกันบ้างสิคะ แล้วจะเข้าใจจริงๆหยุด คำพูดจาที่เหยียดและการกระทำที่เหมือนการเสือก การเสียสละทุกอย่างมากมาย คนฉลาดก็จะรู้โดยไม่จำเป็นต้องพูด ไม่เคยมีแน่นอนเรื่องเสนอหน้าคิดผิดคิดใหม่ศิลปินต่างคนต่างกัน อย่าคิดแทนศิลปิน ขอบคุณค่ะ ทางด้านลูกเพจต่างก็เข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิสู้ๆครับ พี่การพักผ่อนบ้างนะครับ แลดูเครียดเครียด ไหวไหมครับ 555 รักแอดมินการครับ ครับพี่การพักผ่อนบ้างนะครับ ตั้งแต่พี่การมาดูแลเพจผมนี้ชอบมากเลยครับ สู้สู้สู้ครับ จุลภาค อาการคล้ายๆน้องหยกอยากให้คนอื่นรับฟังตัวเอง แต่ตัวเองไม่รับฟังคนอื่นเลยเป็นกำลังใจให้นะคะ